บ้านพ่อมึงอ่ะ
มันแม่มึงไอ้ตาย
แม่มึงอ่ะพ่อมึงอ่ะแม่มึงอ่ะไอ้ลูกกะลี
เว้ยมึงจะลูกกะหรี่ไอ้เหี้ย
แม่มึงอ่ะเอาปะ
โคตรพ่อมึงเด็
โคตรพ่อโคตรแม่มึงอ่ะ
เว้ยตีไม่ตายนำพูด
ตีไม่ตายพ่อมึงอ่ะกูจะตีหีแม่มึงเอาปะ
หีพ่อมึงดิ
หีแม่มึงอ่ะแม่มึงอ่ะมีหีพ่อมึงเป็นมนุษย์ดัดแปลงเหรอไอ้ควยมีหีอ่ะไอ้ทุเรศ
มาแล้ว
ไอ้ควายลูกกะลีหีเหี้ย
โง่
เรียนแล้วว่ะ
IG let's go
ฉี่ฟ้าเล่นในวงหน่อยช่วย
ไอ้บอกกูเคารพกูมันผู้พันเธอบอกเธอชอบตอนยังเจพ่นควัน I'm trying to fuck แต่แฟนมึงอยากจะตั้งครรภ์ yeah เขาแบ่งร้อย I'm trying to get this แบงค์พัน yeah เอาเงินมามัดเราก็ in bank
ไปคนเดียวได้
I was on the block in the band ไม่กินแอลกอฮอล์ I'm trying to pour me a four yeah. Let me sip serve I don't fuck with แสงโสม yeah เมาแล้วก็นอนพวกกูไม่ได้หักโหมรักสุขภาพ I be smoking ผักคงดีไซน์ในเสื้อผ้าที่
เฮ้ยหลบเพื่อนจะม่งมันเพื่อ
กับกูอาจจะทำมึงสับสนเชื่อกูปรุงยามันก็เลยแรปแรธาตุปีนี้ไม่ธรรมดาเพราะเอาไว้มาอาละวาด Go too hard คนเขาบอกว่าเกินคาดเช้าที่กลับมาจากที่เธอเคยเมินหน้ายังใจซีซัน I don't wanna hear no reason เคยแม้แต่ที่จะคิดสัน I'm in the foreign ไม่ใช่นิสสันไอ้บอกทูเคารพกูมันผู้พันเธอบอกเธอชอบตอนยังเจพ่นควัน I'm trying to fuck แต่แฟนมึงอยากจะตั้งครรภ์ yeah เขาแบ่งร้อย I'm trying to get this แบงค์พัน yeah เอาเงินมามัดเราก็ in bank roll I was on the block in the band ไม่กินแอลกอฮอล์ I'm trying to pour me a four yeah. Let me sip serve I don't fuck with แสงโสม yeah I'm fucking with the baddest bitches in the city I've been stacking bank เท่าปีหน้า making milli I'm a big gripper มึงแต่งตัวแค่พอเป็นพิธี I'm a big C but you don't know nothing about it Spend a lot of money on clothes but I ain't gonna spend it on a hoe มึงกำลังจะได้เป็นลูกคม เด็กๆร้องไห้ขี้มูกโป่งโยนไป in the day กูต่ำตม Now we grip ไปจนลื่นล้มไม่เคยลืมสักทีว่าคืนวันนี้คืนคงยังมีแสงไฟให้ I can see ตอนมืดมนเธออาจต้องใช้เวลาเป็นปีถ้าหากจะลืมพ้องคนเคยบอกว่ากูไม่ดีตอนนี้มาชื่นชมกูมันผู้พัน เธอบอกเธอชอบตอนยังเจพ่นควัน I'm trying to fuck แต่แฟนมึงอยากจะตั้งครรภ์ yeah เขาแบ่งร้อย I'm trying to get this แบงค์พัน yeah.